ปลูกผักหวานจากเมล็ดอายุได้ 65 วัน ผักหวานเป็นพืชกาฝากเขาจะเอารากเขาไปเจาะต้นอื่น แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นอื่น ผักหวานปลูกจากผลสุก เอาผลสุกมาขัดมาล้างมาขัดเมือกออกให้หมด เมือกจะพาให้เขาเน่า ในภาพไอ้สีม่วงเนี่ยในกล่องเนี่ยคือเมล็ดที่ขัดเมือกออกหมดแล้ว แล้วก็ใส่ ชุบยาสีฟ้าชากันลา แล้วก็เอามาแช่น้ำสักประมาณเกือบคืน ประมาณคืนหนึ่ง แล้วก็มาเพาะในทรายเพื่อไม่ให้มีแมลงอะไรในทรายขึ้นมากัดกินผักหวาน เพาะได้ พอมีติ่งรากงอกก็จับลงหลุม พอจับลงหลุมเสร็จ ในระยะเดือนแรก เมล็ดผักหวานจะโตทางราก หลังจากนั้นพอรากเขาโตได้เต็มสมบูรณ์เต็มที่ เขาถึงจะโผล่ติ่งใบขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ผักหวานเมื่ออายุได้ราวๆ2 เดือนถึงจะได้โตเห็นยอดเห็นใบ เดือนแรกเนี่ยแทบจะไม่เห็นยอดเห็นใบ ผักหวานรุ่นนี้2 เดือนแรกเจอฤดูแล้งจัด ร้อนจัด ขาดน้ำมาก พอหลังจาก2 เดือนขึ้นไปเพิ่งเจอฝน พอหลังจากเจอฝน ใบผักหวานจะเขียวสดชื่น จากฝนบรรยากาศภาพรวมในพื้นที่โดยรอบอุณหภูมิโดยรอบก็จะเย็น ไม่เหมือนอยู่ในเตาอบเหมือนตอนเดือนแรกที่เขาโต เดือนแรกที่เขาโตเนี่ย บรรยากาศร้อนจัดแล้งจัด ดิน และบรรยากาศภายนอกร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบณ เวลาที่ผ่านไปราวๆ2 เดือนแล้วเนี่ย เขาเจอฝน อุณหภูมิภายนอกมันก็เริ่มเย็นขึ้น ผักหวานที่เพาะจากเมล็ด รากแก้ว รากฝอยเขา เจริญเติบโตต่อเนื่อง ผู้ใหญ่หลายท่านที่ปลูกผักหวานด้วยวิธีฝังเมล็ดลงดินเลยเนี่ย เขาก็บอกว่ามันเจริญเติบโตได้แข็งแรงดีมากที่สุด ในระดับหนึ่ง ยุคหลังก็มีผู้ใหญ่ที่เขาปลูกผักหวานขาย เขาก็บอกว่า เขาก็เริ่มตอนผักหวานมาปลูก ผักหวานจากกิ่งตอน มันใช้ระยะเวลาการตอน การออกรากมากกว่าพืชชนิดอื่น แต่ก็ตอนได้ปลูกได้ พักหลังก็เริ่มมีกิ่งตอนออก สู่ตลาดมาก ก็ต้นละ200 300 500แล้วแต่สภาพต้น แล้วแต่สภาพสวน แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของต้นของสวน ผักหวานพอหลังจาก2เดือนไปแล้วอีกแค่5วัน6วันเนี่ย แล้วพอเขาเจอฝนด้วยเขาก็จะสูงแล้วก็จะสดชื่นแล้วแตกกิ่งก้านแตกกิ่งใบ5วันหลังจากครบเดือน2เดือนเนี่ย แล้วเจอฝนด้วยเนาะเขาก็เห็นว่าเขาแตกใบมากขึ้นมีความสูงมากขึ้น มี ความหนาแน่นของ จำนวนผักหวานมากขึ้น ก็ รอสะสมประสบการณ์ต่อไป